คุณผู้ชมคะในสัปดาห์ที่แล้วเราได้คุยเรื่องขององค์กรผู้ใช้น้ำไปแล้ว ก็เป็นการร่วมกันประชาชนในทุกพื้นที่เนี่ยนะคะ บริหารจัดการน้ำให้ได้ใช้กันอย่างยั่งยืน ในครั้งนี้จะมีการจัดเสวนาเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายมาร่วมพูดคุยกันสะท้อนปัญหาที่แท้จริงในพื้นที่เกี่ยวกับองค์กรผู้ใช้น้ำค่ะ
นับเป็นมิติใหม่ในประวัติศาสตร์การบริหารจัดการน้ำของประเทศเลยล่ะค่ะสำหรับองค์กรผู้ใช้น้ำซึ่งจะเป็นนกลไกในการพัฒนาและสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.จึงได้จัดเสวนาให้ความรู้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตัวแทนผู้ใช้น้ำ3ฝ่ายทั้งภาคเกษตรกรรมภาคพาณิชยกรรมและภาคอุตสาหกรรมค่ะ
จากนี้ไปนะต้นเดือนเมษาจะเปิดโอกาสให้มีการขึ้นทะเบียนอาจจะเป็นการขึ้นทะเบียนระบบออนไลน์ หรือการขึ้นทะเบียน ส่งระบบไปรษณีย์นะครับที่สทนช.ภาคหรือที่จังหวัดต่างๆแล้วแต่กรณีแล้วจะมีการตรวจให้แล้วเสร็จ ไม่เกิน1เดือนหรือ30วันเราก็จะได้ องค์กรผู้ใช้น้ำ อาศัยกลไกนี้นะครับแจ้งไปยังหน่วยงานที่ถือมีข้อมูลขององค์กรผู้ใช้น้ำอยู่ เช่นกรมชลประทานการนิคมอุตสาหกรรมต่างๆหรือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลหรือกรมน้ำ ที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับให้ไปทำการรวบรวมนะครับจดทะเบียน ช่วยในการจดทะเบียนแล้วก็แน่นอนการจดทะเบียนเขาต้องระบุออกมาว่าเขาต้องการน้ำจากแหล่งไหนเท่าไหร่ นะครับหากหน่วยงานนั้นการันตีหรือรับรองมาแน่นอนครับน้ำก็ต้องไปตามนั้น หากว่าจะใช้น้ำเกินแผนต้องขออนุญาต อันนี้ก็เป็นการจัดสรรน้ำโดยภาคประชาชนนะครับที่คิดว่ามีส่วนร่วมนะครับไม่เพียงแต่ภาคราชการเท่านั้นก็ขออนุญาตเรียนถึงที่มาที่ไปและความจำเป็นด้วยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับองค์กรผู้ใช้น้ำนอกจากจะมีบทบาทหน้าที่ตามวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งแล้ว ยังมีสิทธิเสนอแนะให้ข้อมูลต่อคณะกรรมการลุ่มน้ำเพื่อนำมาใช้ในการบริหารทรัพยากรน้ำในเขตลุ่มน้ำของตนเอง และสามารถเสนอชื่อสมาชิกภายในองค์กรผู้ใช้น้ำเพื่อเป็นผู้แทนไปคัดเลือกเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำในภาคส่วนขององค์กรผู้ใช้น้ำในพื้นที่ อีกทั้งยังมีสิทธิ์เป็นตัวแทนจากคณะกรรมการลุ่มน้ำเข้ารับการคัดเลือกไปเป็นกรรมการผู้แทนคณะกรรมการลุ่มน้ำในคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ได้อีกด้วยค่ะ